โครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ช่วงกรุงเทพมหานครหัวหินระยะที่หนึ่งถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาคมนาคมไทยในศตวรรษใหม่ เพราะเป็นเส้นทางที่เชื่อมเมืองหลวงเข้ากับเมืองท่องเที่ยวชายทะเลที่มีชื่อเสียงมายาวนานอย่างหัวหิน โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการย่นระยะเวลาเดินทางเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน การกระจายความเจริญและการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาว เมื่อรถไฟความเร็วสูงเข้ามามีบทบาท การเดินทางจากกรุงเทพมหานครสู่หัวหินซึ่งเดิมใช้เวลาหลายชั่วโมงด้วยรถยนต์หรือรถไฟทางไกล จะกลายเป็นการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วและมีความตรงต่อเวลามากขึ้น เส้นทางกรุงเทพมหานครหัวหินถือเป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีศักยภาพสูง เนื่องจากมีทั้งประชากรที่เดินทางประจำ นักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติหัวหินเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เป็นสถานตากอากาศของราชสำนักในอดีต และยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบัน การพัฒนารถไฟความเร็วสูงในเส้นทางนี้จึงตอบโจทย์ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและการท่องเที่ยวเมื่อการเดินทางใช้เวลาน้อยลงผู้คนสามารถเดินทางไปกลับในวันเดียวได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้เกิดการใช้จ่ายการลงทุนและการพัฒนาเมืองตามแนวเส้นทาง ในมุมมองขององค์การคมนาคมรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่หนึ่งจะช่วยลดภาระการจราจรบนถนนเพชรเกษม ซึ่งมักประสบปัญหารถติดในช่วงวันหยุดยาวและฤดูท่องเที่ยว การมีทางเลือกใหม่ที่รวดเร็วและปลอดภัยจะช่วยกระจายผู้เดินทางออกจากการใช้รถยนต์ส่วนตัว ลดอุบัติเหตุและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนอกจากนี้ระบบรถไฟความเร็วสูงยังมีความตรงต่อเวลา สามารถวางแผนการเดินทางได้แม่นยำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับเวลา ด้านเศรษฐกิจโครงการนี้ถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวกระตุ้นการลงทุนทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สถานีรถไฟความเร็วสูงจะกลายเป็นศูนย์กลางกิจกรรมใหม่ เกิดการพัฒนาเชิงพาณิชย์ที่อยู่อาศัยโรงแรมและศูนย์บริการต่างๆตามมามูลค่าที่ดินในพื้นที่ใกล้สถานีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดการจ้างงานและรายได้แก่คนในท้องถิ่น การพัฒนาในลักษณะนี้ช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองใหญ่กับเมืองรอง เพราะโอกาสทางเศรษฐกิจไม่ได้กระจุกตัวอยู่เพียงกรุงเทพมหานคร ในด้านการท่องเที่ยวรถไฟความเร็วสูงจะเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวของหัวหินอย่างเห็นได้ชัด นักท่องเที่ยวสามารถตัดสินใจเดินทางได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องการจราจรหรือความเหนื่อยล้าจากการขับรถไกล การเดินทางที่สะดวกสบายทำให้หัวหินสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ เช่นนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางระยะสั้น นักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือกลุ่มประชุมสัมมนานอกจากนี้การเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่นๆในกรุงเทพมหานครจะช่วยให้ชาวต่างชาติที่เดินทางมาถึงสนามบินสามารถต่อรถไฟความเร็วสูงไปหัวหินได้อย่างราบรื่น โครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ยังมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์ เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาระบบรางของไทยจากรถไฟความเร็วปกติไปสู่รถไฟความเร็วสูงอย่างแท้จริง เทคโนโลยีที่นำมาใช้จะช่วยยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการให้บริการผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับตู้โดยสารที่ทันสมัย เงียบนุ่มนวลมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและรองรับผู้โดยสารหลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่นักท่องเที่ยวครอบครัวไปจนถึงผู้สูงอายุ อย่างไรก็ตามการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่นี้ก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม การวางแนวเส้นทางและที่ตั้งสถานีจำเป็นต้องมีการศึกษาผลกระทบอย่างรอบด้าน เพื่อให้การพัฒนาเกิดความสมดุล ระหว่างความเจริญทางเศรษฐกิจกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ การมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้โครงการได้รับการยอมรับและสามารถดำเนินไปได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว ในภาพรวมรถไฟความเร็วสูงสายใต้ช่วงกรุงเทพมหานครหัวหินระยะที่ หนึ่ง ไม่ได้เป็นเพียงโครงการคมนาคมแต่เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเดินทางและการพัฒนาประเทศ เมื่อการเดินทางรวดเร็วขึ้นเมืองต่างๆ จะเชื่อมโยงกันมากขึ้นผู้คนมีโอกาสมากขึ้น และเศรษฐกิจมีความคล่องตัวมากขึ้น โครงการนี้จึงถูกจับตามองในฐานะก้าวสำคัญของประเทศไทยสู่ยุคใหม่ของระบบราง ที่ไม่เพียงตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน แต่ยังวางรากฐานสำหรับการพัฒนาในอนาคตอย่างมั่นคงแอร์